หลังจากแต่งงานแล้วนะคะผู้หญิงต้องการอะไรจากคุณผู้ชายที่เป็นสามีบ้างนะคะหนึ่งนะคะได้เห็นหน้านะได้กินได้นอนได้ใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันนะ สองนะคะ ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องแบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะเช่นนะคะเย็นนี้กินอะไรดีนะเลิกงานกี่โมงให้เขาไปรับหรือเปล่านะ สามนะคะ แบ่งเบาภาระงานบ้านคนละครึ่งกับเธอนะเช่นนะคะ คุณทำกับข้าว แฟนต้องล้างจานนะหรือนะคะคุณซักผ้าแฟนต้องเป็นคนรีดนะแบ่งงานบ้านคนละครึ่งกันแบบนี้นะคะเพราะว่านะ ผู้หญิงสมัยนี้นะคะ ทำงานนอกบ้านด้วย ไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างผู้หญิงสมัยก่อนเพราะฉะนั้นนะคะมันมีความเหนื่อยและความเครียดมาจากการทำงานนะคะ อันนี้นะคะถ้าเราแบ่งภาระ แม่บ้านคนละครึ่งนะคะมันจะส่งผลดีตอนเย็นนะคะแม่บ้านจะอารมณ์ดีนะแล้วก็ตามใจคุณในช่วงเวลาค่ำคืนนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะข้อต่อไปนะคะ มีภาวะเป็นผู้นำ รู้จักวางแผนให้ครอบครัวสร้างความมั่นคง ให้กับลูกในอนาคตนะจะมีลูกกี่คนแผนเอาไว้ใช้เงินเท่าไหร่นะกว่าจะเลี้ยงโตกว่าจะจบปริญญาตรีกว่าเขาจะมีงานทำคุณเป็นผู้ชายเป็นผู้นำนะ วางแผนเอาไว้นะ แล้วก็เก็บออมนะเก็บออมส่วนนี้นะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับลูกนะผู้หญิงต้องการความมั่นคงในการใช้ชีวิตนะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นคนขยันทำงานนะ ความขยันนะมันเป็นอะไรที่การันตีได้ว่า จะไม่มีวันอดตายเพราะคุณเป็นคนขยันผู้หญิงก็จะอุ่นใจนะแล้วก็ไม่เหนื่อยมากนะถ้าใครได้ผัวขี้เกียจนะ เหนื่อยกายและเหนื่อยใจนะไม่รู้ว่ามันจะตกงานอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นภาระเราอีกหรือเปล่านะผู้หญิงนะเขาต้องการคนขยันมาเป็นคู่ชีวิตนะคะถึงคุณจะขยันยังไงนะคะแต่ต้องเจียดเวลานะ พากันไปเที่ยวบ้างนะปีละครั้งก็ยังดีนะคะไปเที่ยวสูดอากาศสูดโอโซนข้างนอกนะไปเที่ยวดูธรรมชาตินะ ผู้หญิงต้องการ ไปรีแลกซ์นะกับแฟนของตัวเองบ้างนะคะไม่ใช่ บ้างงานอย่างเดียวนะบ้างงานกับขยันมันห่างกันไม่มากนะคะต้องรู้จัก แบ่งเวลานะพาแฟนไปเติมเต็มนะคะ ไม่ต้องรอให้แก่นะบางทีแก่แล้วอาจจะไปไม่ไหวก็ได้นะคะทำงานไปด้วยนะนานๆไปเที่ยวทีก็ไม่เห็นจะเป็นไรถูกไหมคะ นะข้อต่อไปนะคะสำคัญสุดสำหรับผู้หญิงเอ้ยสำหรับผู้ชายสิเนาะนะ อ่าสำหรับผู้หญิงด้วยและสำหรับผู้ชายด้วยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะก็คือเรื่องของกิจกรรมบนเตียงนะคะ หนุ่มๆนะคะจะต้องส่งการบ้านแบบสม่ำเสมอนะคะและมีคุณภาพด้วยนะ <coughs> ไม่ใช่สามวิจอดห้าวิจอดอย่างนี้ผู้หญิงไม่ปลื้มนะ หนึ่งละนะ เรื่องของกิจกรรมบนเตียงนะพาผู้หญิงขึ้นฝั่งถึงฝั่งได้นะและมีความสุขนะผู้หญิงจะมีความสุขก็ต่อเมื่อนะ น้องชายของคุณแข็งเต็มที่เต็มลำและยาวนานพอนะในกิจกรรมนั้นๆนะตั้งแต่การเล้าโลมไปถึงการสอดใส่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะเป็นเวลาที่กำลังดีสำหรับผู้หญิงนะคะ แข็งตัวพอหรือเปล่านะ แล้วก็นะคะ มีความหลากหลายในการเล้าโลมนะคะเล้าโลมนะ ผู้หญิงจะมีความสุขในขั้นตอนนี้มากนะคะผู้หญิงชอบการเล้าโลมชอบให้แฟนบิ้วนะชอบให้แฟนมาอืมเพื่อไม่ให้แฟนจำเจนะคะไม่ใช่ท่าเดิมสิบปีไม่ไหวนะคะหนุ่มๆการทำคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อาจจะพูดได้ไม่ทั่วถึงนะคะถ้าหนุ่มๆคนไหนนะคะอยากจะเสนอความคิดเห็นก็เชิญใต้คอมเมนต์นะคะ จิ้มไปที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวก็จะ ทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ เอาไว้ให้นะคะจิ้มลิงก์ ไลน์นะคะ ไปคุยกับก้อยหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นหน้าช่อง YouTube ตรงนี้ได้เลยนะคะอาจจะนำเสนอไม่หมดไม่ครบถ้วนนะคะพูด เท่าที่มีข้อมูลอยู่ในหัวนะคะ ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ